สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่channel CoNela นะครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้นะครับน้องๆพี่ก็จะมาสอนจูนรถNissan GT R34 นะครับผม ต้องบอกไว้เลยนะครับผมว่าคลิปอันนี้จริงๆ มีน้องๆขอมาตั้งนานนั่นแหละแต่คือพี่แต่ก่อนพี่ก็ยังจูนรถไม่เป็นพี่ก็ยังจูนรถไม่แข็งนะครับผมคือเรียกได้ว่าจูนไม่เป็นแม้แต่อันเดียวเลยครับผม แต่วันนี้พี่จะมา สอนน้องๆครับผมเผื่อใครที่อยากได้การจูนรถ Nissan GT R34 ไปใช้แบบเทพๆนะครับผมก็ ไม่ได้ถือว่าเทพหรอกนะครับผมแต่ก็พอได้นะก็ลงแรงได้ครับ ก็ลงแรงได้ครับผมเดี๋ยวพี่จะลองลงแรงให้ดูสักตาสองตานะครับผมเผื่อน้องๆไม่เชื่ออะไรอย่างนี้นะ ก็นะครับผมนะผมจะให้ดูตัวรถทรงรถก่อนนะครับผม นี่ครับผม ทรงรถก็จะเป็นแบบเตี้ยๆนะครับผมหน้าเตี้ยๆแบบ คือสไตล์ drift อะคือแบบ หล่อๆอะแต่งหล่อๆประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าพี่เนี่ยแต่งรถอะไม่ได้แต่งแบบว่าแรงแบบเหยียบแบบพูดปาดพูดปาดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับพี่จะแต่งแบบเน้นสวย หนึ่งเลยคือเน้นสวยสองเลยคือเน้นแบบ drift ง่ายฮะสำหรับมือใหม่นี่คือ drift แบบชิวๆอะครับชิวๆนะครับนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ2อย่างนี่แหละครับผมก็ พี่ก็ไม่ได้จูนรถเก่งอะไรมากมายผมแต่พี่อยากจะมาสอนน้องๆเผื่อคนที่แบบว่า อยากจะหัดจูนรถอยากจะจูนรถบ้างก็เราไปรับชมกันเลยครับท่านผู้ชมนะไป นะครับท่านผู้ชมพอเราเข้ามาที่หน้า การ setup รถแล้วนะครับผม คือพี่ต้องบอกไว้เลยนะครับผมพี่จะไม่ปรับอีกนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลืมนะผมว่าพี่ปรับไว้ยังไงคือพี่จะมาอธิบายรายละเอียดคร่าวๆให้น้องๆฟังแล้วก็ ว่ามันตั้งค่าประมาณไหนประมาณยังไงควรจะตั้งอะไรไปยังไงนะครับท่านผู้ชมฮะ ตอนพี่เข้ามาตอนแรกใช่ไหมพี่จะยังไม่ตั้งอันนี้นะ พี่จะมาตั้งไอ้ทั่วไปก่อนนะผมมาในหัวข้อทั่วไปด้านล่างขวานะครับความกว้างของแกนด้านหน้าผมอันบนสุดเห็นไหมครับด้านซ้ายบนนะ ให้ปรับไว้ 0.5 นะครับผมคือมันคืออะไรครับผม มันก็คือล้อยืดออกนะครับผมล้อยืดล้อหลังนี่เห็นไหมครับ ล้อหลังมันจะยืดออกครับผม คืออันเนี้ยมันจะไม่เกี่ยวกับ ประสิทธิภาพด้านใดด้านหนึ่งทั้งสิ้นเลยนะครับผมหรือมันเกี่ยวหรือเปล่าวะ อ๋อเกี่ยวนะครับผมคือ ยิ่งปรับกว้างอะรถมันจะออกตัวได้ดีนะครับผมแต่คือพี่ปรับไว้แบบ นี้อ่ะคือพี่ได้ทำการ setup มาแล้วอ่ะ พี่ก็จะปรับไว้ประมาณ 0.5 นะผม ส่วน ความกว้างของแกนด้านหน้าหรือว่าข้อที่2นะครับผมก็ปรับไว้ 1.2 เซนติเมตรนะครับผมนะปรับตามพี่เลยครับปรับตามพี่ครับ ส่วนมวลนะครับผมมวลก็คือน้ำหนักของรถให้ปรับลงสุดเลยนะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมให้ปรับไปสุดเลยนะครับผมก็คือศูนย์กลางของความสูงมวลนะครับ คือถ้าเราปรับลงมา รถมันจะไม่เสถียรนะครับนะท่านผู้ชมนะเข้าใจนะครับ โอเคต่อมาเรามาเริ่มต่อไปนะผมเริ่มจากล้อหน้าครับผม มาครับ อย่างที่2นะครับผมนี่เป็นอย่างที่2นะล้อหน้านี่พี่จะปรับไว้แบบใหญ่สุดเลยนะเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางขอบนะครับผมด้านบนเห็นไหมครับพี่จะปรับไว้สุดเลยครับผมสำหรับล้อหน้านะ ส่วนความกว้างของโปรไฟล์นี่คืออะไรครับผมก็คือ ความหนา ความใหญ่ของหน้าล้อเข้าใจไหมครับก็คือ ถ้าปรับลงอ่ะคือล้อมันจะเล็กเหมือนล้อจักรยานเลยอ่ะอะไรประมาณนี้ครับผมมันจะเล็กเหมือนล้อจักรยานเลยอ่ะคือเล็กๆเดียวนะครับผมคือ ยังไงมันก็ไม่ดีอยู่แล้วพี่ปรับไปสุดเลยครับอันนี้ปรับไปสุดตามพี่เลยครับผม ส่วนความดันอากาศนะผมให้ปรับไปที่120นะครับนะ ก็ถามว่าปรับเยอะมันกับปรับน้อยอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียอะไรก็คือถ้าเราปรับเยอะนะครับผม เวลาเราเลี้ยวรถนะครับผมถ้ายางแข็งๆน่ะมันจะเลี้ยวเร็วแล้วมันจะทำให้เราเสียจังหวะ ในการเลี้ยวได้ผมในการ control รถได้ก็เลยปรับไว้ที่120พอแล้วนะครับผมถ้าใครที่แบบว่าแบบอยากได้เลี้ยวเร็วๆก็มาปรับอันนี้เพิ่มขึ้นได้นะครับผม นะ ส่วนโปรไฟล์นะครับผมโปรไฟล์ก็คือความใหญ่ของยางนะครับผมความใหญ่ของยางนะครับผมถ้าเราปรับนี่ยางนี่หนาเลยแต่พี่จะปรับไปแค่25พอแล้วนะครับผมนะท่านผู้ชมนะปรับตามพี่เลยนะครับ แต่เรามาดูส่วนของล้อหลังกันบ้างครับผมล้อหลังครับผม ขนาดของล้อหรือว่าขนาดของ ของล้อนั่นแหละนะครับผมพี่จะปรับไว้ที่19นะผมด้านบนนะครับตามนี้เลยครับผม ถ้าปรับลงมานะครับผมก็จะเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับ <laughs> คือถ้าเน้นแบบกดตีนก็เอาอย่างนี้ก็ได้นะ เท่ดีนะครับผมแต่รถนี่แม่งวิ่งไม่ไปเลยท่านผู้ชมนะ ก็ปรับไปสัก19แล้วถามว่าทำไมไม่ปรับไว้20ให้มันเหมือนล้อหน้า ก็ บา มันเป็นความรู้สึกของพี่นะพี่ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า ถ้าปรับให้ล้อหลังใหญ่แล้วรู้สึกว่ามันจะเลี้ยวยากไงไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมนะพี่ก็ปรับเป็น19ผมสำหรับล้อหลังส่วนความกว้างของโปรไฟล์นะผมก็ปรับไว้สุดเลยครับผมก็คือความหนาของยางนั่นแหละไม่ใช่ความหนาความกว้างของยาง ของยางของหน้ายางอ่ะ ส่วนความดันอากาศก็ปรับไว้ที่200นะครับผมนะครับตามนี้เลยครับผมถ้าปรับน้อยรถมันก็จะ ยังไงล่ะ มันก็จะเขาเรียกว่ายังไงวะ มันก็จะแบบว่าดีฟแบบอืดๆหน่อย แต่ถ้าปรับไปสัก200ก็ประมาณนี้ครับผมก็พี่ได้ทดสอบมาแล้วก็โอเคถือว่าโอเค ส่วนโปรไฟล์นะผมก็ปรับไปที่ 35 พอแล้วผมโปรไฟล์ก็คือความหนาของยางนั่นเองครับ ปรับเยอะก็ไม่ดีครับผมปรับเยอะ ไม่ใช่ไม่ดีดีเลยแหละครับแต่คือพี่เน้นสวยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าปรับขึ้นเยอะเนี่ยรถมันจะออกตัวได้ดีขึ้นนะแต่พี่จะปรับไป35พอแล้วนะครับผมนะ ก็ ประมาณนี้ครับผมนะเห็นไหมครับผมที่พี่แต่งไว้เนี่ยทรงมันหล่อไหมหล่อไหมครับผมหล่ออย่างเดียวไม่พอฮะแรงด้วยนะผมแรงอย่างเดียวไม่พอนะครับแหมโหดด้วยนะผม แหมชมเกินไปนะผมแล้วพอไปเล่นให้ดูแม่งเล่นแพ้เขานี่จะโดนด่านะทีนี้ <laughs> ครับผมก็จะด่าพี่นะครับนะ โปรไฟล์ก็ปรับไป35ครับผมนะโอเคนะครับผมเราไปดูของ ระบบกันสะท้อนนะผมหรือโช้คนะผมเป็นโช้คหน้านะ นี่ครับผมส่วนที่สำคัญของรถ ของการเซตจูนรถก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับผมโช้คหน้ากับโช้คหลังเลยครับท่านผู้ชมนะ ก็ขนาดของสปริงครับผมมาเรามาเริ่มจากขนาดของสปริงครับผมถามว่าทำไมพี่ถึง ปรับไว้ 10.5 นะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับผม คือถ้าเราปรับไว้เยอะใช่ไหมครับผมเวลาเราอะเลี้ยวรถนะครับผมยิ่งเป็นล้อหน้าด้วยเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเนี่ยเราแบบว่าแบบหักรถแบบปุ๊บนิดเดียวนะคือรถเนี่ยหมุนเลยครับหมุนเลย นะครับผม แล้วก็มันจะทำให้รถเวลาวิ่งอ่ะแล้วมันจะ ไม่ค่อยเสถียรนะครับผมก็คือมันไม่ค่อย smooth อ่ะ จะประมาณนี้ผมพี่เลยปรับไว้ 10.5 ส่วน อะไรวะเนี่ยความแข็งของสปริงนะครับผมความแข็งของสปริง <laughs> ก็ปรับไว้104นะผมถ้าเราปรับเยอะใช่ไหมครับผมเหมือนกันครับเหมือนของสปริงเลยผมถ้าปรับเยอะเกินไปอ่ะมันจะเลี้ยวเร็วแต่ถ้าเราปรับไว้สักพอดีพอดีให้มันกะระยะ พอดีนะครับผมให้มันเข้ากับ โช้คหน้าโช้คหลังให้มันพอดีกันอ่ะ มันจะ balance กันดีนะผมมันจะเลี้ยวไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับผมนะ ก็ปรับไปสัก104นะครับผมนะโอเค ส่วน sway bar เหล็กกันโคลงนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่มันมีรายละเอียดอธิบายให้เราอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟัง sway bar ที่แข็งขึ้นจะลดความเอียง ปรับปรุงบังคับการเลี้ยวและป้องกันไม่ให้รถแกว่งระหว่างเคลื่อนตัว ก็คือถ้าเราปรับไปเยอะนะครับผมรถมันจะ drift มันจะเอียงรถได้น้อยลงนะครับผมเข้าใจไหมครับแต่คือข้อดีของมันคืออะไรครับผมคือมันจะทำให้รถเราเสถียรเวลาเราวิ่งเร็วๆวิ่งทางตรงฮะรถเรามันจะเสถียรมันจะไม่ส่ายมาก sway bar เหล็กกันโคลงก็ปรับไว้สัก60ครับผมตามพี่ตามนี้เลยนะ ส่วนค่า toe ของล้อคืออะไรนะครับผมค่า toe ของล้อนี่พี่ก็จำไม่ได้แต่พี่กดเข้าไปดู ค่า toe ของล้อที่เป็นค่าบวกจะช่วยให้มั่นใจว่าขับขี่บนท้องถนนได้อย่างมั่นคงอ๋อ ก็คือเหมือน sway bar เหล็กกันโคลงเลยครับผมก็คือ ถ้าเราปรับน้อยผมรถมันจะสมมติเวลาออกตัวไงคุณผู้ชมนะ เหยียบไปมิดตีนอ่ะเหยียบไป <laughs> มิดตีนนะครับถ้าเราเหยียบไปปุ๊บเนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยรถมันจะสะบัดผมมันจะแบบพุ่งออกด้านข้างไม่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราปรับไปเยอะครับรถมันจะนิ่งขึ้นนะครับนะค่า toe ของล้อนะครับผมนะปรับไป 0.4 ส่วนมุม camber ล้อนะครับ camber คือ camber มุม camber ล้อนะครับผมให้ปรับไว้-10เลยนะครับผมนะ ถามว่ามันมีผลยังไงครับผม ก็คือนี่ครับผม ล้อหน้าเห็นไหมครับ ถ้าเราแบบปรับ-10ไว้เหมือนพี่อย่างเงี้ย เวลาเราเลี้ยวอ่ะรถมันจะเกาะถนนนะครับแต่ถ้าเราปรับอย่างเงี้ย เวลาเลี้ยวอ่ะรถมันจะไม่เกาะถนนเลยนะครับผมคือมันจะแบบไปไหนก็ไม่รู้เลยปรับไป-10นะ เข้ามาต่อมาเป็นล้อนะครับผมล้อก็ปรับไว้11เลยนะครับผมถามว่าล้อคืออะไรล้อก็คือเวลาเราเบรกขณะเลี้ยวใช่ไหมครับผม ถ้าเราปรับไว้ลงสุดอย่างเงี้ยเวลาเราเบรกตอน ที่เรากำลังเลี้ยวแบบโค้งมันจะหลุดโค้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราปรับลงสุดอย่างเงี้ยเวลาเราเหยียบเบรกไม่ใช่เหยียบเบรกสิ เขาเรียกว่าดึงเบรกมือเบรกมือนะครับผมถ้าเราดึงเบรกมือปุ๊บรถอ่ะ มันจะไม่สไลด์ไปแบบพร้อมกันนะรถละ หัวมันจะเหวี่ยงกลับมาแบบว่า เหวี่ยงไปอย่างเงี้ยสมมติเราโค้งขวาอย่างงี้ใช่ไหมผมรถมันจะเหวี่ยงเวลาเราดึงเบรกมือปุ๊บ ไอ้ ล้อหน้ามันจะเหวี่ยงไปแบบออกถนนไปเลยครับผมนะ ก็คือถ้าเราปรับไป11อย่างเงี้ยเวลาดึงเบรกมือปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บรถมันจะแบบสไลด์ไปทั้ง4ล้อพร้อมกันเลยเข้าใจไหมครับนะก็จะมีประมาณนี้ปรับไป11นะครับผม คือสำคัญมากเลยครับผมคือแบบเวลาเข้าโค้งแบบหักศอกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราดึงเบรกมือถ้าไม่ปรับตัวนี้ไว้แบบ11เนี่ยตายครับผมแหกโค้งแน่นอนนะผู้ชมนะ ส่วนมุมบังคับเลี้ยวก็คือ เวลาเราเลี้ยวรถนะผมอยากให้องศามันอยู่ประมาณไหนครับผมก็คือยิ่งปรับเยอะรถก็ยิ่งแบบ เวลาเราดิฟรถมันก็จะเลี้ยวเยอะนะครับผม ก็คือยังไงล่ะสมมติน้องๆเอ้ยรู้สึกว่ารถคันนี้มันทำไมมันเลี้ยวได้น้อยจังพี่คือแบบบางทีอ่ะ มันเลี้ยวยังไม่พ้นโค้งเลยพี่คือมันหลุดทางออกไปเลยอ่ะ อ๋อมันอยู่ ส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมนะ ก็คือมุมบังคับเลี้ยวเนี่ยครับผม ก็คือถ้าเราปรับเยอะเกินไปมันก็จะ เวลาเราเลี้ยวมันก็จะหักเยอะเกินไปมันทำให้เราหลุดโค้งแต่ถ้าปรับน้อยเกินไปรถมันก็จะเลี้ยวไม่พ้นโค้ง ดังนั้นเราควรจะปรับให้มันพอดีพี่ก็เลยปรับไว้สัก52กำลังพอดีครับผมสำหรับ Nissan GTR 34 คือแต่ละคันอ่ะพี่จะบอกว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะครับผมนะมุมบังคับเลี้ยวมันไม่ค่อยจะเหมือนกันเลยครับผม คือจะเอารถคันอื่นมาปรับเหมือนกันมันก็แบบ ยังไงยังไงอยู่นะมันก็หลายๆอย่างอ่ะมันคือมันไม่ใช่ปรับอย่างนี้แล้วมันจะดีดีปรับอย่างนี้มันจะดีดีคือทุกอย่างต้อง balance กันครับทุกอย่างต้อง balance กันนะ โอเคผมมุมที่แตกต่างของล้อครับผมปรับไป59โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับโช้คหน้านะนี่คือแบบข้อสำคัญเลยนะโช้คหน้ากับโช้คหลังต่อไปไปดูโช้คหลังครับท่านผู้ชมฮะ เรามาดูโช้คหลังครับผม ขนาดสปริงครับผมพี่ปรับไปที่ 8.1 ก็ไม่อยากอธิบายมากครับผมถามว่าทำไมมันปรับไปเยอะ ถ้าปรับไปเยอะรถมันก็จะแบบว่าเวลาเลี้ยวมันก็จะไม่ smooth นั่นแหละครับผมเวลาเลี้ยวรถมันจะแบบงองแงงงองแงงงองแงงเหมือนแบบปลาลอยน้ำไม่เป็น ท่าน <laughs> ผู้ชมเข้าใจไหมครับถ้าเราปรับไว้น้อยเวลาเลี้ยวปุ๊บ เวลาเราจะ control รถให้มันเข้าทางครับมันจะ smooth มันจะเลี้ยวแบบ smooth smooth ไปเลยนะปรับไว้สัก 8.1 นะครับผม ส่วนความแข็งของสปริงก็ปรับไว้ 99 ก็ไม่ขออธิบายมากครับผมตามนี้เลยครับผม ล้อบาร์เหล็กกันโคลงก็ 50ครับผมค่า toe ของล้อนะครับผมอันนี้เป็นของล้อหลังนะ ท่านผู้ชมจะงง ค่า toe เราก็ปรับไว้1เลยผมมุม camber ก็ปรับไว้ที่ -5.5 ก็จะมีประมาณนี้ครับผมคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆนะ ก็ต่อไปนะครับผมไอ้พวกข้างล่างนี่พวกข้างล่างนี่ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะ คือถ้าไม่ advance จริงๆก็อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีส่วนสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ไปเราไปดูต่อไปเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่ปกตินี่ถ้าเราซื้อมาเนี่ยเดี๋ยว <laughs> คือพี่ไม่ได้แบบปรับตัวนี้ดีกว่าวัตถุ ข้อสำคัญเลยเนี่ยปกติถ้าเรายังเข้ามาใหม่ๆยังไม่ได้จูนอะไรใช่ไหมมันจะไม่เต็มเว้ยมันจะปิดมันจะปรับอะไรของมันไม่รู้อยู่ประมาณอย่างเงี้ยคือมันไม่เต็มมันจะทำให้แรงม้าด้านขวาเห็นไหมครับมันจะอยู่ที่ประมาณ500แค่นี้เองนะครับผมคือเราต้องเข้ามาที่เครื่องยนต์ครับแล้วก็มาเปิดให้สุดทุกอย่างนะครับผมอันนี้กดปิดให้กดเปิดนะครับเปิดส่วนรอบนะผมรอบให้กดเปิดไปสุดเลยครับผมสังเกตครับแรงม้าเมื่อกี้500ไป600ครับผมนะอันนี้คือสำคัญอีกอย่างเลยนะครับ ต่อไปครับผมนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแม่งรู้สึกว่าจะสำคัญทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์เองนะครับผมก็ปรับตามนี้ผมพี่จะไม่ขออธิบายรายละเอียดเยอะแยะมากมายผมอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ น้องๆก็อยากให้พี่อธิบายนะพี่คิดว่านะก็อธิบายสักหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าผมเกียร์หนึ่งก็ปรับไว้ที่3ผมพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ นั่นยังไงนะครับผมก็คือเอาเราเริ่มเลย เกียร์หนึ่งสมมติถ้าเราปรับไว้ประมาณ2ประมาณ1เงี้ยเวลาออกตัว มันจะไม่ฟืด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 นะครับผมนะถ้าเราไม่แบบ เหยียบคันเร่งจำแล้วแบบค่อยๆ ไม่ใช่ค่อยๆดิร้อนปล่อยเบรกมือปุ๊บอย่างเงี้ย ถ้าปรับไว้เยอะเท่าไหร่มันก็ไม่มีผลปรับไว้น้อยเท่าไหร่ก็ไม่มีผลครับเกียร์หนึ่งแต่ถ้าเราแบบว่า เกียร์หนึ่งใช่ไหมปรับไว้ที่ประมาณหนึ่งแล้วเราค่อยๆเหยียบคันเร่งไปอย่างเงี้ย แบบไม่ต้องเร่งก่อนค่อยๆเหยียบไปอย่างเงี้ยรถมันจะออกตัวได้ช้าผมมันจะอืดนะเอาง่ายๆ เอาง่ายๆคือรอบมันจะมาช้าเองนะผมพี่ก็เลยปรับไว้สัก3กำลังพอดีนะฮะ ส่วนเกียร์2นะครับผม เกียร์2กับเกียร์1มันมีผลแบบต่างกันยังไงก็คือถ้าเราปรับไว้ห่างกันมากผมสมมติ3อย่างเงี้ย เกียร์1 3เกียร์2มา 1.99 อย่างที่พี่ปรับไว้เนี่ยคือ ความห่างมันกำลังพอดีครับผมความห่างระหว่างรอบเกียร์1ไปหาเกียร์2ท่านผู้ชมเข้าใจไหมฮะ ก็คือกว่าที่รอบมันจะไปหาเกียร์2อ่ะเรายังมีเวลาแบบสับเกียร์แต่ถ้าเราปรับอ่ะ ให้มันไปสัก 2.5 อะไรอย่างเงี้ยเกียร์2นะปรับให้ 2.5 ปุ๊บ เราแทบใส่เกียร์ไม่ทันเลยท่านผู้ชมเข้าใจไหมฮะคือเราต้องปรับให้มัน balance กันครับพี่ก็เลยปรับไว้ 1.9 ส่วนเกียร์3เกียร์4เกียร์5ก็เหมือนกันเลยครับผม ถ้าเราปรับไม่ balance กันอ่ะคือแบบว่าถ้าปรับไปเท่ากันหมดอย่างเงี้ยคือน้องๆสับเกียร์ไม่ทันอ่ะมันจะรอบมันจะปึ๊บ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 เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6เกียร์โอ้แบบ แต่ถ้าเราปรับให้มันค่อยๆเฉียงลงมาอย่างเงี้ยครับผมเฉียงแบบลายที่พี่ปรับอย่างเงี้ย รถมันจะค่อยๆใส่เกียร์แบบตามรอบของมันเลยครับ อย่างเงี้ยครับผม สุดยอดครับผมส่วนอื่นก็ไม่ได้ปรับอะไรนะก็ปกติดีนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองเอาไป test ให้น้องๆดูนะครับผมนะ ไปเราจะเอาไปลองไป test กันพี่จะเอาไป test ใน rank อ๋อนะครับท่านผู้ชมครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า rank 2,000 นี่ สู้ยากอยู่นะ <laughs> rank 2,000แต่ก็ มันก็แบบพอถูๆไถๆไปได้อยู่ท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ นี่มันลดแค่ tier 3เองนะฮะถ้าเราสู้ได้ก็ถือว่าแบบโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับ ไม่มีใครเล่นรถคันเดียวไปถึงแบบโอ้โห rank 4,000 5,000 หรอกครับมันไม่ไหวจริงๆนะฮะ โอเคก็นะครับก็ชนะนะครับผมตาแรกนะครับผมนะ แม่เดี๋ยวเรามาลองอีกสักตาหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะไป โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าตานี้ชนะก็แบบดวงสุดๆแล้ว รถมันห่างชั้นกันเกิน มันแฟกเกอร์เอฟเลยนะ รถที่โกงที่สุดในเกมเลยนั่นแหละ ที่ตั้งใจเล่น อ๋อ ก็พอได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่นะครับ สงสัยเขาจะ drift ยังไม่เก่งนะครับผมก็ชนะมาได้แบบงงๆนะครับผมสำหรับแต้ม 2,100 ผมสำหรับ GTR 34 ก็เป็นประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า เวิร์กช็อปการปรับจูนแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นการปรับจูนของผมที่ผมเพิ่งกดขายไปนะครับผมเผื่อใครที่สนใจนะ แล้วถามว่าถ้า น้องๆอยากได้เซตจูนของพี่ที่ลงขายน้องจะค้นหาไงถึงจะเจอ ให้น้องๆกดเลื่อนมาครับผมกดเลื่อนไปครับผมกดเลื่อนไปด้านซ้ายนะด้านบนนะ คำว่าใหม่นะครับผมเห็นไหมครับ เลื่อนมาจนเจอคำว่าใหม่นี่ครับผมมันจะขึ้น CoNela สไตล์ เขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะ ก็นะครับผมใครที่แบบ ขี้เกียจ set up เองครับผมมาสอยไปลองใช้กันได้นะครับผมนะก็ไม่ได้ดีหรอกนะครับผมนะก็อยากให้ลองกันนะโอเคนะครับผมท่านผู้ชมมาสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นะครับผมขอฝากด้วยนะครับ พี่ขอ อนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ